โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ ผมขอปิดช่องนี้นะครับแบตหมดนะครับขอโทษนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับหนึ่งช่องนะครับปิดไปหนึ่งช่อง แบตหมดแบตหมด
วันที่ อ่า การนมัสการครับทุกท่านนะครับกราบนมัสการ แล้วก็กราบสวัสดีนะครับบรรดา ครับกราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่มาในงานทอดกฐินประจำปีนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของวัดบางแวกนะครับ เราก็จะมากันทุกปีนะครับแต่ละปีแต่ละปีนั้นนะครับทางวัดก็ จะนำเงินนะครับที่ทอดกฐินได้ก็บูรณะ ศาลาบ้างโบสถ์บ้างนะครับหรือทำ ของศาสนกิจสงฆ์นะครับ ทุกอย่าง ปีนี้ก็ถือว่าได้เหรียญกฐินมาก็ใช้หนี้นะฮะ เพราะว่าวัดมีหนี้อยู่นะฮะประมาณห้าหกแสนนะครับ ปีนี้เราก็คิดว่าโอเค วัดน่าจะหมดหนี้ปีนี้นะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า วัดก็มีหนี้กันเหมือนกันนะครับ ปีที่แล้วกู้มานะครับสี่ล้านกว่านะครับ ขาดอยู่ห้าแสนกว่าปีนี้ก็เลยน่าจะโอเคนะครับ ถ้าเราเข้ามาในวัดบางแวกเนี่ยเราจะรู้เลยว่าความเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะโดมเนี่ย หลายตังค์นะครับเป็นล้านนะฮะ โอ้โห โดมนะครับบูรณะศาลาอันนี้ประมาณ
วัดบางแวกครับวัดบางแวก
สองร้อยกว่าปีนะ ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็สองร้อยกว่าปีตอนนี้กรุงเทพเราก็ประมาณ สองร้อย สี่สิบสองปีนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ก็ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็ประมาณสองร้อยกว่าปีนะครับตรงนี้ ทั้งหมดนะครับโดมแล้วก็เทพื้นที่เรานั่งอยู่นะครับทุกสิ่งอย่างรอบวัดตั้งแต่นู่นยันนู่นยันนู่นยันนู่นนะครับเจ็ดล้านห้านะครับ เจ็ดล้านห้า ก็ มูลที่ให้มาแล้วนะครับเมื่อปีละสี่ล้านห้า นะครับแล้วก็ทางวัดก็ นำกฐินแล้วก็จากที่อื่นมาช่วยด้วยนะตอนนี้มีหนี้อยู่ห้าแสนกว่าบาท วันนี้ เราจะปลดหนี้ให้กับวัดบางแวกณตอนนี้ผมอยากจะขอกราบเชิญชวนทุกๆท่านนะครับร่วมกันทำบุญนะครับเดี๋ยวผม จะนำพานนะครับอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปหาทุกๆท่านนะครับ แล้วก็จะไปเดินบอก บอกบุญอีกสักหนึ่งครั้งนะครับแล้วเราก็จะนำเงินนั้นมารวมนับกันนะครับว่า วันนี้นะครับทางวัดบางแวกนั้นจะได้กฐินปีนี้เท่าไหร่ นะครับณตอนนี้ยอดเห็นเห็นก็ประมาณแปดแสนกว่านะครับแปดแสนกว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันให้ถึงล้านไหมขาดอีกแค่สองแสนเอง อะไรนะครับเจ้านู้นจะให้เท่าไหร่นะครับห้าหมื่นนะครับอ๋อ อันนั้นไหนยกมือเลยครับ สองหมื่นนะฮะ ทางนู้นเท่าไหร่ครับห้าหมื่นอ๋ออันนั้นสามหมื่นนะครับโอ้โหสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ เท่าไหร่นะครับล้านหนึ่ง อ๋อเห็นบอกอย่างนี้ ไม่ใช่ อ่าแล้วขอบาท อะไรเนี่ย ระดับนี้มึงใส่ร้อยกว่าบาทเนี่ย โอ้โห แต่แบงค์พันไปไหนหมด โอ้ตายแล้ว ไม่น่าใส่ต่อหน้าเลยน่าจะแอบแอบใส่ อาเดี๋ยวผมจะเดินไปนะครับขอขออนุญาตอ่ะพี่นก ผมขอเวลาสิบนาทีครับแป๊บเดียวเอาแถวหน้า
สิบนาทีครับสิบนาที สิบนาที
อ่ะเดี๋ยวมานี้ก่อนเลยเสียเสียเสียคุณดูว่าใส่แบงค์พันใบเดียวด้วยนะ
นะครับ สาธุบุญกับทุกท่านนะครับ สิบสิบนาทีทองนะครับ
ไอ้แป๊ะไปไหน
ร่วมบุญร่วมกุศลกับพี่ท็อปนะครับ จะได้หนึ่งล้านหรือเปล่า สู้เจนี่ได้ไหม
ดูตัวอย่างเขาดิ ดูตัวอย่างเขาดิ
พี่พี่ท็อปจะสู้เจนี่ได้ไหมครับนี่ตัวอย่างทำให้เห็นแล้วนะครับ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม หมื่นสาม
เดี๋ยวปรบมือดังๆนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ
ใครไม่ทำอยากจะถ่ายรูปอย่าเพิ่งนะ
ครับ ใช่ครับพี่ท็อปต้องใส่ใส่อีกนะ แข่งกับเจนนี่นะครับอันนี้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะ ที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้
อันนี้ สามหมื่นเฮ้ยอ๋อนี่นี่ครับขอโทษโทษโนนอดิตรุ่นเก้าหนึ่ง
นนนรเดชรุ่นเก้าหนึ่งนะครับ สามหมื่นบาทนะครับ
นวลนรดิต
นก นกนก นนรดิตรุ่นเก้าหนึ่ง สามหมื่นบาท
อนุโมทนาบุญกับโนนนรดิตรุ่นเก้าหนึ่งนะครับสามหมื่นบาทนะครับอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุนะครับ
พี่ท็อปพี่ท็อปครับ แป๊บนะครับคุณครูแป๊บนะครับ พี่ท็อปครับนะนี่ คุณครูโรงเรียนวัดนวล จะบริจาคสามสิบล้านครับ ใจเย็นครับ ตังค์เหรอฮะ อนุโมทนาด้วยครับ ไปกันต่อครับนี่ครับครูอาจารย์โรงเรียนนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับพี่ท็อปครับข้างหลังครับข้างหลังข้างหลังครับ
เตรียมเงินไว้เลยนะครับ
ข้างหลังครับอ่า
เท่าไหร่ก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ
ตามกำลังศรัทธาแล้วนะครับเท่าไหร่ก็ได้สิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยหนึ่งพัน หนึ่งแสนได้หมดนะครับ
โทษนะครับ พี่ท็อปเดินเองนะครับวันนี้พี่ท็อปเดินเองนะครับทุกทีถ้าพี่ไทยมาพี่ไทยจะเป็นคนเดินนะวันนี้พี่ท็อปต้องเดินเองนะพี่ไทยไม่มานะครับ คุณเอกพันธ์ไม่มานะครับหลวงพ่อเสือไม่มานะครับ หลวงพ่อเสือไม่มาก็ต้องใช้นะครับใช้งานพี่ท็อปนะครับใช้งานพี่ท็อป
เตรียมเงินไว้พร้อมนะครับ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเดินให้ครับใจเย็นครับเดินให้ครับเอาเดินกลางครับ เอาไงเดินยังไงล่ะตอนนี้ลูกพี่ <laughs> อ่ะเดินเดินไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยเดินวน ครับตามพี่ท็อปไป
อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
โทษนะครับโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ถือว่าได้ร่วมกัน บูรณะปฏิสังขรณ์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ
ขยันพูด
นะครับ
มาครับมาอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง มาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ถึงนะครับพี่ท็อปเดินทุกซอยแน่นะครับ
เดินเดินทุกซอยครับเดินทุกซอยครับ
อนุโมทนาบุญนะครับ
ลอตเตอรี่ก็มาแล้ว
ครับอนุโมทนาบุญนะครับนี่ครับนะร่วมบุญกันต่อยอดกฐินนะครับนี่ครับ โอเค นะครับ เอาซอยกลางเลยไหมพี่จะได้ เดินคู่กลางมาเลยอะ เออต้องเข้าต้องเข้าเดี๋ยวให้เขาเขาขยับ ไม่พี่บีต้องไปดักหัวซอยได้ให้เขาดัก ไม่อยากใส่ช่องนะ มา อนุโมทนาครับอนุโมทนา
ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ที่อาจจะคับแคบไปสักนิดหนึ่ง เนื่องจากผู้ร่วมบุญมาร่วมบุญกันเยอะนะครับในปีนี้ นะครับเก้าอี้มีเสริมได้นะครับ
มาแล้วครับพี่ท็อปเดินไวพี่ท็อปเดินไว เดี๋ยวเราใช้โดรนดีกว่าโดรน เราใช้โดรนนะครับขึ้นสูงหน่อย ลืมโดรนถูกแล้ว เฮ้ยโอ้ในห้างทองนี่ไม่ไม่ ได้ครับได้ครับในห้างทอง ในห้าง
ในห้างทวีชัยเอกนโยดม
สาม
หนึ่งหมื่นบาทสาธุนะคร
สาธุกับัในห้างทวีชัยนะครับ
บในห้างทวีชัยครับ
สาธุนะครับสวัสดีครับในห้างครับเชิญนะครับ
ครับ ไมเดมอนครับหนึ่งหมื่นบาท
มาจังหวะ จังหวะพอดีครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงของการต่อยอดกฐินนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราเป็นนายเราเป็นนายเป็นนายมาครับเป็นนายมา อยู่กับเจพรบนกุฏินะครับกุฏิ เนื่องจากน้องคอเจ็บครับกลัวแม่แม่ไม่รู้ไปจับคอเขาเดี๋ยวเขาจะควบ
แถวด้านนี้เตรียมตัวนะครับคุณวินกำลังเดินมาแล้วนะครับแถวด้านนี้
เผื่อเขาแบบ
แถวนี้เตรียมตัวนะครับแถวนี้เชิญครับ
เฮ้ยแก๊งนี้แน่นอนแก๊ง
รัดคิว รัดคิวเลยเหรอ
อะไรอะไรเขาตึงอะไร
โอ้ บอกให้จบลงไป
ขอให้ช้า
เขาบอกให้สามหมื่นรอ
ๆแค่แถวสุดท้ายแล้วครับ อ๋อเหรออยู่แถวนี้สิ สาธุ ออกจากหกโมงเช้ากลับมาสามโมงเช้า คนเยอะมาก
เหลืออีกสองแถวสุดท้ายนะครับเหลืออีกสองแถวสุดท้าย
ขอสุขภาพแข็งแรง ได้ร้อยทำร้อย ได้ร้อยไปพันเห็นได้กันเห็นเห็น
แถวหลังสุดนะครับแถวหลังสุดนะครับ แต่งหน้าให้สวยด้วย
หยิบไม่ได้ได้แค่นี้ครับ
สาธุครับ
เดี๋ยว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 เดินผ่านตรงนี้ครับเดี๋ยวเดินผ่านตรงนี้เดี๋ยวเดินผ่านตรงนี้ถ่ายได้เลยแต่ว่าช่องที่ทีนี้ที่เดียวเลยครับจะได้ไวคุณพี่ครับ
เอาครับแถวสุดท้ายครับ
คุณพี่ครับ พี่ครับทีนี้ที่เดียวเลยไหมครับเดี๋ยวเขา อ่าแป๊บเดียวครับ
สุดท้ายครับ
เดี๋ยวพ่อเดินทีเดียวเลยครับถ่ายรูปป่ะถ่ายรูปเลยเนี่ย แถวนี้จะนานหน่อยนะครับเน้นเน้นเน้นครับเน้นแถวนี้เน้น
คุณพี่ครับเสร็จแล้วนี่แล้วไปแม่ครัวด้วยนะครับ
อ้าวเลยจ้ะ
สาธุ
สาธุครับสาธุครับแถวนี้จะเน้นหน่อยนะครับเน้นถ่ายรูป
ไปนิพพานเลยไม่ต้องห่วง ไปนิพพานเลยไปนิพพานเอาไปนิพพาน ได้ครับ สาธุ ได้ครับ ครับผม สาธุอนุโมทนาบุญ สาธุนะพวกเรา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าเราก่อนเลยพี่ไม่พี่
มาเลี้ยงเอาไดรัสมาเลี้ยงเลยทำบุญ สาธุ ขอให้ได้กลับไป
สาธุ แม่น้องนายแม่น้องนาย
คุณบินไป ลงครัวด้วยนะเขารออยู่
แต่แป๊บครับถ่ายรูปครับ
ท้ายสุดครับลงครัวครับคุณบินกำลังเดินไปนะครับ
ครับ
ไอ้แป๊ะ ไอ้แป๊ะตังค์จากในกระเป๋าพี่
ตังค์ไปไหนแป๊ะ ไม่มีเหรอ
ไม่เอาดิ เอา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  เอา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 ใส่ดิเอา โอ้ย
ลวกครัวครับพร้อมครับ
ช่วยจริงๆเลย เสียระบบหมดไม่ได้ ตังค์บอกให้ตังค์ในกระเป๋าลูกพี่ใส่ ลูกถือกระเป๋าลูกพี่อยู่
ครับ ครับบาทเดียวก็ได้บุญ
นี่
คุณบินกำลังเดินไปที่โรงครัวนะครับสถานที่สุดท้ายที่จะรับเงินต่อยอดกฐินนะครับ
ตายแล้วตายแล้วไม่พกตังค์กันตายแล้ว ตาลงครัวลงครัว อ๋อแม่ครัวเดินไปให้กลัวไม่มากลัวไม่มาอ่า เอาเฮ้ยเอามีกอดมีกอดเอากอดได้กอดได้กอดได้ มาแล้วครับมาแล้วครับแม่ครัวมาแล้วพี่บินมาแล้วนะครับ ครัวแม่ครัวแม่ กินน้ำก่อนให้พี่บินเดินก่อนผมไม่ไหวแล้วหิวน้ำ
ใส่ชาร์จเมื่อกี้ใส่สายเท้าด้วย
จริงดิ
พี่ตายดีกว่าแล้ว
เหรอใครใส่ใส่ชาร์จไป
มีน้ำมากินบ้างหรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเลี้ยงโอเลี้ยง อันนี้อันนี้อะไรชาเย็น
ชาเย็นครับ
ชาเย็นโอเลี้ยงโอเลี้ยงก่อนแล้วก็ชาเย็น ขอบคุณครับของวัดนะครับของวัด
ไม่เคยกินโอเลี้ยงปิ๊บ
เลี้ยงเหมือน
ยกล้อยกล้อ ยกล้อใส่นม ไปไปยืมไปร้อยสี่สิบนะร้อยหกสิบกินเนี่ยใส่ไปอ่ะยืมไปนะ โอนโอน ไม่พกไม่พกตังค์ไม่พกตังค์ทำบุญ
ไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่งงานเลยนั่งเฉย
ยืมตังค์ทำบุญอ่ะคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
แปดสิบบาท ได้บนโทษกัน ระวังรถพี่แอ๊พี่แอ๊
โอเคนะครับ เดี๋ยว ไลฟ์ตอนเดี๋ยวผมไปไลฟ์ตอนติดจามไว้แล้วเดี๋ยวผมไปไลฟ์ตอนเจอน้องเป็นนายนะเก็บแบตไว้หน่อย
เดี๋ยวพร้อมครับเชิญ
เก็บแบตไว้หน่อยเดี๋ยวเจอแล้วตอนเป็นนายไม่มีอะไรแล้วมีแค่อนุโมทนาบุญนะครับตอนนี้เราก็ได้เห็นแม่แม่ทำบุญก็โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเราถึงพิธี
ด้านหน้าประจำที่ นะครับ
การ ผ้ากฐินก็จบนะครับเดี๋ยวเรารอเจอน้องเป็นนาย กันในกุฏินะครับเดี๋ยวไลฟ์ให้เดี๋ยวไลฟ์ให้นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอเป็นนายบงกุฏิสวัสดีครับ